ครับเราทำอันนี้เมนูครับต้มหมูส้มม่วงครับผม เหมือนเดิมครับ นี่ใส่อะไรไปบ้างวันนี้ อ๋อนี่เราใส่เกลือกระบอกเตรียมแล้วครับผม วันนี้ก็คือตำหมูให้สุกก่อนครับ ตำตำหมูไปเลยก่อนครับผม ทีนี้เราก็มาเด็ดใบส้มม่วงครับ นี่เราทำเป็นตำหมูส้มม่วงครับผม นี่ครับแต่ก็บรรยากาศเช้านี้ครับผม เราก็ลูกยาวครับที่ปลูกไว้ก็เริ่มเป็นลูกแล้วผมไม่นานก็ได้อีกค่ายได้แล้วครับ นี่ทุเรียนล่างบ้านปลูกไว้ครับผม ไม่เคย ครับตอนนี้ก็ปรุงเดือดๆเลยครับผม นี่ใช่ไหมน้ำตาล
ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลนะครับ แล้วก็ ผงชูรสครับผม
ดีจักอีก
เออโอเค
ผงชูรสจักอีก
ก็ใส่ซีอิ๊วขาวครับ
เดี๋ยวเติมน้ำจักอีกก่อน
ใส่เติมน้ำ
ต้องตุนต้องตุนหมูก่อน
ครับเติมมือครับ ใส่นู้นเลยก็ได้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ล้างที ใส่สมองไม่ล้างที
เพราะว่า มันได้เปื่อย
ใส่ไม่กินเลย หยดม่วง
อ๋อครับทีนี้เราก็ใส่ใบมะม่วงครับเราก็ยำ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 ตะกี้ครับเผื่อให้มันอันเผื่อมันให้มันแตก
ยำตะอิด ยำตะอิด มันให้จำจำน้ำเปรี้ยวได้ออก
อืม พอลงไปถึงก็ทันทีครับที่เป็นทันที เมื่อกี้ใช้ได้ใช้หมูทำชั้นเยอะ ทำเยอะ
ใจดู กระดูกกับหมูรำจัน
เออ ร้อย
เสร็จ
ทีนี้ก็รอแต่แต่ให้หมูเปื่อยก็คือได้เลยไหม
จ่าย
อืม ครับแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วครับผมถ้าแต่รอให้หมูเปื่อยก็คือเสร็จก็คือเสร็จนะครับ โอเคครับผม อันนี้ก็ปรุงเดือดๆมาครับรอให้หมูเปื่อยให้ที่เราพอใจก่อนครับผม ก็เสร็จแล้วครับ